สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด อี พี เจ็ด เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ตำรวจจัดงานแถลงข่าวคนร้ายที่ทำร้ายพลอย ซึ่งก็คือหน้าม้าที่เตรียมกันไว้นั่นเอง ตอนเย็นที่งานศพของพลอย พ่อพลอยก็ให้สัมภาษณ์ด้วยอาการที่เศร้าโศกและโศกเศร้า ว่าเขามีลูกคนเดียวและพลอยก็เป็นเด็กดีมากๆ แต่พูดไปพูดมาก็พูดถึงนโยบายทางการเมืองที่เขาจะทำซะงั้นเหนื่อยกับพ่อพลอยจริงๆ เขาบอกว่าจะทำทุกอย่างให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม และไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ในสังคมอีกวันต่อมาแก๊งของพ่อพลอยและแก๊งตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็มาคุยกัน ทั้งสองฝั่งต่างขอบคุณซึ่งกันและกันที่ทางตำรวจช่วยกันสร้างหลักฐานปลอมให้ ทางตำรวจก็ขอบคุณพ่อพลอยที่ยอมเสียสละลูกตัวเองเหมือนกัน และทุกคนก็มั่นใจมากว่าพ่อพลอยจะได้เป็นนายกแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มสนใจพ่อพลอยมากขึ้น ตอนเย็นหลังจากเลิกเรียนปางที่มางานศพของเพื่อนก็เอาแต่นั่งดูแชทที่พลอยส่งมาหาเธออยู่แบบนั้น พอปางหันไปเห็นพ่อพลอยเธอก็รีบเดินเข้าไปหาทันที พร้อมกับยื่นแชทนั้นให้พ่อพลอยดู เธอบอกกับพ่อพลอยว่าพลอยส่งมาให้เธอในคืนที่เกิดเหตุ แถมยังพยายามอธิบายให้พ่อพลอยฟังอีก ว่าพลอยโดนของขวัญเล่นงานจากร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด พ่อพลอยที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากที่ปางรู้เรื่อง เขาก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องบอกกับปางว่าเขาก็แปลกใจเหมือนกันแต่เขาก็จะขอให้ปางรับปากกับเขาว่าห้ามมาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร เพราะว่ากลัวคนร้ายจะไหวตัวทันนั่นเอง หลังจากคุยกับพ่อพลอยเสร็จปางก็หันไปเห็นผู้กองชัดมาร่วมงานพลอยด้วยเหมือนกันทำเอาปางสงสัยมากว่าผู้กองมาทำอะไรที่นี่ ตัดมาที่แก๊งลอบทำร้ายพ่อพลอย ตอนนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามาเป็นหมายเลขเก้าแทนครูขิมแล้ว และทุกคนกำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียด เรื่องที่จะจัดการพ่อพลอยให้ได้ก่อนที่จะได้เป็นนายกนั่นเองมาทางฝั่งของปางหลังจากที่เธอกลับมาก็เศร้ามาก ที่เพื่อนรักเพียงคนเดียวของเธอที่เหลืออยู่ได้จากไปแล้ว พี่หนุ่มก็เลยพยายามปลอบปางแต่ปางก็บอกกับพี่หนุ่มว่าเธออยากจะช่วยพลอย และก็จับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ พี่หนุ่มด้วยความที่รักน้องสาวของเขามากก็เลยบอกไปว่าถ้าจะลุยเขาก็จะลุยด้วยกัน ไม่รอช้าทั้งคู่รีบขี่มอไซค์คู่ใจไปที่บ้านครูขิมทันที ทั้งสองคนพยายามหาสิ่งของผิดปกติต่างๆ แต่ก็ไม่เจออะไรเลย จนปางไปเจอกล่องกล่องนึงเข้า ซึ่งข้างในมันก็มีผ้าคลุมหัวที่ครูขิมใช้กับโน้ตบุ๊กนั่นเอง ปางสงสัยว่าทำไมครูขิมถึงเกลียดพ่อพลอย และครูขิมก็จะเป็นคนที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับพลอย พี่หนุ่มก็ไม่รอช้าใช้วิชาโปรแกรมเมอร์ที่เขาได้ร่ำเรียนมาหลายปีจากวัดไหหลำพยายามแฮ็กทันที แต่มันก็ดันแฮ็กไม่ได้ซะงั้นเพราะคอมนี้มันใช้วิชาขั้นสูง จนพี่หนุ่มถึงก็บอกให้ปางรีบกลับบ้านไปทันที และทั้งสองคนก็เดินออกมาขึ้นรถขี่กลับบ้านไปโดยที่ครูขิมยืนแอบมองอยู่หน้าบ้านนั่นเองวันต่อมาพ่อพลอยก็มาออกรายการคู่กับคู่แข่งอีกพรรคของเขาทั้งสองคนหาเสียงกันอย่างดุเดือดมากต่างคนต่างผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพ่นน้ำลายใส่กันไม่หยุดอยู่ๆพ่อของพลอยก็โดนของขวัญเล่นงานเข้าจนหายใจไม่ออกแล้วก็เดินออกจากรายการไปหลังจากนั้นพ่อพลอยก็หัวร้อนเรียกประชุมทุกคนด่วนพร้อมกับบอกให้ไปหาคนที่ส่งเน็กไทมาเล่นงานเขาให้ได้ว่าเป็นใครตอนค่ำระหว่างที่พ่อพลอยกำลังขับรถกลับบ้านอยู่ๆโทรศัพท์ก็ดันไม่มีสัญญาณซะงั้นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆในขณะที่พ่อพลอยกำลังหาสัญญาณอยู่อยู่ๆก็มีคนส่งข้อความเข้ามาว่าถุยเพื่อความเท่าเทียมไอเหลี่ยมจัดกูจะจับตาดูมึงได้เห็นแบบนั้นก็ทำเอาพ่อพลอยกลัวมากว่าใครจ้องที่จะเล่นงานเขาอยู่ลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวาหาอยู่แบบนั้นแต่ก็ไม่เจอใครพ่อพลอยก็เลยรีบขึ้นรถขับต่อไปหลังจากขับไปได้สักพักอยู่ๆวิทยุก็มีเสียงบทสวดพระออกมาและหน้าจอก็กลายเป็นโลโก้ร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดพ่อพลอยที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากตาแทบจะทะลุออกมาจากเบ้าเลยทีเดียวเขารีบจอดรถแล้วก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนทันทีวิ่งไปได้สักพักก็ไปเจอคนคนนึงกำลังเก็บของหลังรถอยู่พ่อพลอยก็เลยยืมมือถือโทรหาประเสริฐเลขาของเขาว่าให้มาช่วยเขาหน่อยแต่ว่าประเสริฐก็ไม่ตอบอะไรมาเลยสักคำพ่อพลอยก็เลยให้คนขับรถช่วยพาเขาไปโรงพักหน่อยแต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินขึ้นรถพ่อพลอยก็เห็นรูปข้างรถเป็นรูปหัวหน้าพรรคคู่แข่งซะงั้นเขาก็เลยพอจะรู้ว่าถูกเล่นงานแน่ๆพ่อพลอยตัดสินใจวิ่งหนีทันทีแต่ก็วิ่งไปได้ไม่ไกลก็ต้องทำให้พ่อพลอยหยุดชะงักอยู่แบบนั้นเพราะเท้าดันติดกาวอยู่กับพื้นถนนไว้ไม่สามารถไปไหนได้เลยทันใดนั้นเองก็มีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาทางพ่อพลอยพอดีตัดมาที่วันต่อมาทุกคนในพรรคก็หาตัวพ่อพลอยกันให้ชุลมุนวุ่นวายหัวหมุนกันไปหมดแถมตอนนี้มีคลิปออกมาว่าพ่อพลอยกำลังวิ่งหนีอะไรอยู่บนถนนด้วยก็ไม่รู้ตัดมาที่แก๊งหน้าขาวตอนนี้ทุกคนกำลังยกย่องหมายเลขเก้าเป็นฮีโร่เพราะว่าสามารถหาวิธีมากำจัดพ่อพลอยได้สำเร็จทั้งๆที่พวกเขาก็พยายามกันมาตั้งนานแต่ก็ไม่สามารถจัดการพ่อพลอยได้สำเร็จเลยสักคนและวิธีที่หมายเลขเก้าใช้มันก็เป็นแค่ของขวัญเลเวลสองเท่านั้นนั่นก็คือใช้ควันนั่นเองแต่เป็นการใช้ควันที่อยู่ในรถที่ไร้อากาศหายใจฉลาดกันจริงๆและเหมือนว่าตอนนี้พ่อพลอยก็จะมองเท่งไปแล้วเรียบร้อยทุกคนในแก๊งหน้าขาวก็พากันดีใจเฮฮาปาจิงโกะกันใหญ่แถมทุกคนก็ยังช่วยกันคิดหาเป้าหมายคนต่อไปที่พวกเขาจะจัดการต่ออีกด้วยอยู่ๆทันใดนั้นเองหมายเลขเก้าก็ถอดหน้ากากออกมาและคนภายใต้หน้ากากนี้ก็คือประเสริฐลูกน้องคนสนิทของพ่อพลอยนั่นเองแถมเขายังรู้ทั้งหมดด้วยว่าคนภายใต้หน้ากากทุกหมายเลขเป็นใครมีทั้งนักการเมืองเชฟนักเขียนต่างคนต่างอาชีพแล้วก็เป็นใหญ่ในประเทศทั้งนั้นพอประเสริฐพูดชื่อทุกคนจนหมดแต่ละคนก็ตุยเดสมอลเล่กันหมดเลยมาทางฝั่งของพ่อพลอยเขายังไม่ตายแถมเดินออกมาจากรถถอดหน้ากากกันควันแบบเท่ๆอีกด้วยแถมหัวหน้าตำรวจยังรู้เห็นเป็นใจและช่วยสนับสนุนในแผนนี้อีกและสาเหตุที่หัวหน้าตำรวจรู้ว่าแก๊งหน้าขาวเป็นใครกันบ้างก็เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกของแก๊งที่ออกมาทำร้ายคู่ขิมในวันนั้นนั่นเองวันต่อมาคู่แข่งอีกพรรคของพ่อพลอยก็ถูกตำรวจจับตัวไป เพราะว่าถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนทำเรื่องทั้งหมด ตัดมาที่พ่อพลอยเอาแต่นั่งดูรูปของพลอย แล้วก็นึกถึงวันที่เขากับพลอยได้อยู่ด้วยกัน ระหว่างนั้นเองประเสริฐก็มาเรียกพ่อพลอยออกไป ตอนนี้พ่อพลอยได้เป็นนายกแล้วเรียบร้อย แล้วก็ประกาศต่อหน้าประชาชนทุกคนว่าเขาจะทำงานเพื่อประชาชนอย่างดี ตัดมาที่ตอนมืดเจ้าของร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดกำลังต้อนรับลูกค้าคนใหม่ของร้านอยู่เพราะไม่มีลูกค้าใหม่มาเข้าร้านนานมากแล้ว และลูกค้าคนนั้นก็คือผู้หมวดกิจคู่หูดูโอของผู้กองชัดนั่นเอง ผู้หมวดกิจทำหน้าตกใจมาก ว่าเจ้าของร้านรู้จักชื่อของเขาได้ยังไง จบลงไปแล้วสำหรับของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดตอนที่ เจ็ด เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย